สวัสดีค่ะทุกคน พบกับอีส้มสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ส้มสีสิพาไปเฮ็ดปลาแซลมอนดองแล้วก็กุ้งดอง ปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งดองนะคะ คือเราอะเห็นใน YouTube แล้วเราก็อยากจะกินบ้าง ซึ่งแบบพี่เขาทำอะง่ายมากเลยทุกคนค่ะ วันนี้ก็เลยไปซื้อแซลมอนมาจากแมคโคร แล้วก็กุ้งก็จากแมคโครนะคะ แล้วก็ได้ซอสทุกสิ่งทุกอย่างมาครบหมดเลยปะเราไปลองทำกันดูว่าสิกินได้หรือสิกินบ่ได้ เพราะว่าบ่เคยกินเลยจ้า แล้วก็บ่เคยเฮ็ดพร้อมบ่รู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดแต่ว่าดูใน YouTube มานะคะ ทุกคนเราดูสูตรมาเรียบร้อยแล้ว เราจะทำตามพี่เขาเป๊ะๆเลย ลองดูปะไปทำกันเลยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น นอกจากว่าเคยกินแล้วเด้อจ้าก็บ่เคยเฮ็ดพร้อม ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเด้อดูทุลักทุเลมากในการหั่นพริก ทีนี้เราก็จะมาเตรียมแซลมอนนะคะทุกคนค่ะ เมื่อกี้เราทำน้ำไว้ดองเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหั่นแซลมอนกันจ้า ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาก้างมันออกก่อนนะคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม แซลมอนสดๆจ้า โอ้ย ขอซิมหน่อยได้จ้า อุ้ย ขอซิมหน่อยได้จ้า เชียบใส่วาซาบินะคะ ชิมเฉยๆนะคะ ว่ามันแบบสดหรือเปล่า ใส่ซอสจักหน่อย ซอสจักหน่อย ใส่ซอสจักหน่อย อื อืม แซ่บ อืม สดมากจับพี่จ๋า เฮ้ยแซ่บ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  อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ อืม ไม่ได้อะ ให้ส้มบอกทุกคนว่าส้มทำเละเทะส้ม <laughs> ทุกคนค่ะ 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 มันไม่ใช่ทางของส้ม ส้มไม่เคยทำดูสิ ทำไมส้มแบบหั่นแล้วมันแบบเละเทะ มันเละเทะแบบนี้อะทุกคน ส้มหั่นผิดหรือเปล่าอะ เออ ส้มหั่นผิดหรือเปล่าจ้า มันเป็นแบบนี้ไหมอะ ทุกคน เกิดมาข่อยก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองชิ้นนี้ก่อนนะคะว่ามันได้หรือเปล่า เนี่ย อันนี้ได้เป็นชิ้น นะคะ แล้วแต่นะคะว่าใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ เพราะเรากินเอง สมว่ามันบ่ได้เป็นเพราะว่านี่เด้อเนื้อสมหั่นเป็นชิ้นแล้ว พี่น้องจ้าพี่น้อง อันนี้มันเละไหมขอกินซะเนาะ มัน มันดองบ่ได้ดอก <laughs> อันนี้มันดองไม่ได้ มันดองไม่ได้ค่ะ เพราะว่าดูสิมันเละ มันเละ ต้องกิน ต้องกิน แต่ลองซิมเบิ่งมันอาจจะแบบเป็นเนื้อบ่ดีแล้วนี่ไหม มันอาจจะแบบเป็นเนื้อปลาไม่ดี มันก็เลยแบบเละ มันไม่เป็นแบบอันนี้แหม มันต้องแบบลองชิมดูก่อนนะ อืม อืม ส่วนอันนี้มันไม่สวยนะคะทุกคน ส้มสีก็เลยคิดว่า จะเก็บไว้กิน <laughs> ไม่ต้องดองเด้อ แล้วเราก็สิเทน้ำยำลงไปเลยจ้าอย่างเงี้ย เทน้ำยำลงไปนะคะ นี่ เทลงไป เทน้ำยำที่เราทำ ลงไปในกล่อง ให้มันท่วมนะจ๊ะ สวยงาม เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ มาจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราสิแช่น้องไว้ในตู้เย็นซะก่อน แล้วถึงเวลาเราสิมาลองชิมเบิ่งเด้อจ้า เราจะไปลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อู้ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ จากที่เราดองข้ามคืนกันเลยทีเดียว เพราะว่าเราทำตอนเย็นนะคะ เราก็เลยแช่ตู้เย็นดองน้องไว้ข้ามคืนเลย หน้าตาน่าอร่อยมากเลยจ้า เดี๋ยวส้มจะเอาแซลมอนขึ้นมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเนื้อน้องเป็นยังไง โอ้ โห น่ากินจังเลยอ่ะ น่ากินจังเลยอ่ะ ขออนุญาตชิมได้ไหมคะ เดี๋ยวส้มจะลองชิมเปล่าๆดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ขอกินได้เด้อ ขอกินได้เด้อพี่น้อง อืม อืม ทุกคนค่ะ อืม แซ่บ อืม อร่อยกว่าแซลมอนปกติมากๆเลยนะ ไม่ได้อวย อืม กูเลยว่าเฮ็ดคือแซ่บแต่ว่าแซ่บอีหลี เดี๋ยวเราก็กินกระเทียมกัน อืม น้ำซอสน้องอ่ะ มันหอม แล้วก็ กลมกล่อม โอ้ยแซ่บ อร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวลองชิมกุ้ง เดี๋ยวลองกินกุ้งกันนะคะ ลองกินน้องกุ้งก่อนเด้อ ดูเด็กกุ้งตัวโตมาก กุ้งโตบักไง เดี๋ยวสมศรีจะกินลองกินกุ้งบ้าง ขออนุญาตนะคะทุกคน ยั่วๆหน่อยนะ อืม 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 เหนียว อืม อืม เนื้อน้องแบบ นุ่มๆๆๆดึงๆดึงๆในปากอ่ะ เฮ้ยทุกคน อร่อยมากๆอ่ะ ทุกคนคือไม่มีกลิ่นคาวของกุ้งเลยเด้อ แซ่บ อืม แซ่บเลย อืม แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวส้มจะพาไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ เพราะว่าต้องลองกินกับน้องดู แต่ว่า กินเปล่าๆเนี่ยก็แซ่บเด้อ กินเปล่าๆก็แซ่บ หอมซอสอ่ะ อืม ไปไปให้น้ำจิ้ม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้า น้ำตาลทรายนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดหอมหอมมะนาวมากจ้า เราจะมาเริ่มกินกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองกินเบิงพี่น้องว่าแซ่บขนาดไหน ส้มเห็นเขากินกับสาหร่าย เดี๋ยวส้มจะลองกินกับสาหร่ายดูนะคะ มาเด้อ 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 กินเขาเอ้ย กินแซลมอนนะจ้า แซลมอนตัวโตๆ ยั่วๆว่าจะว่า อู้ย หนักพุ่นหนักพุ่นหนักตัวบักใหญ่ ซีนบักใหญ่ ใส่กระเทียมนะจ๊ะ ใส่พริกนะจ๊ะ ใส่พริก อืม ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเราลงไป แล้วก็งา งาสักนิดหน่อย งาคั่ว งาคั่ว เอ้ย สีห่อละเด้อ อืม อืม ฟิน อืม แซ่บ อืม อร่อยจริงๆจ้ะ กินผักด้วย อืม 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 <laughs> แซ่บ ต่อไปจะเป็นน้องกุ้งนะคะ น้องกุ้งตัวโตๆ โอ๊ย สมใส่ตะเกียบบ่เป็นเด้อจ้า อย่าขออภัยในความแบบใส่ตะเกียบไม่เป็นของน้องส้ม จื๊บ อุ๊ย ใส่กระเทียมนำ แล้วก็ใส่พริกด้วยนิดหน่อย ชึบ ใส่น้ำจิ้มรสเด็ดของเรา อืม หางกุ้งนี่แหละบัดทีนี้ ลองเลยนะ อืม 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 กุ้งก็ไม่แพ้แซลมอนนะคะ อืม เนื้อกุ้งอ่ะ หนึบมาก หนึบหนึบนัวนัวหนึบหนึบนัวนัว แซ่บ อร่อย อืม กินผักเลยนะ ฟินไม่แพ้กันเลย อร่อย ละมุนลิ้น สรุปคลิปนี้นะคะ เราทำแซลมอนดองและก็กุ้งดองสำเร็จเด้อจ้า กินได้อร่อยด้วย ถ้าใครสนใจอยากจะทำก็ลองไปทำตามที่น้ำส้มทำดูนะคะ ทำง่ายๆ เบิ่งสูตรใน YouTube ก็ได้จ้า แล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บอีหลี มื้อนี้จั่งใดกะขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย